สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกับโชคเก้าชั้นสวยๆวันนี้ก็จะมีโชคเก้าชั้นสวยๆมาแบ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เริ่มต้นกันราคาที่หลักร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะใครอยากได้โชคเก้าชั้นไม้เมล็ดนะคะ จัดชุดให้เป็นชุด4ต้นพันนะคะ4ต้น 1,000 บาท วันนี้จะมีจัดชุดให้ด้วยนะคะคล้ายๆกับไม้ม่วงแดงด้วยนะ วันนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็ มาดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ ว่าไม้เรามีอะไรมาแบ่งกันบ้างนะคะสำหรับค่าส่งนะคะ ก็จะเป็นค่าขนส่งแบบเหมาๆนะคะ80 บาทตลอดการเดินทางเลยใครจะรับกี่ต้นก็80 บาทนะคะ แล้วก็ การชำระก็ขอเป็นแบบโอนนะคะ ยังไม่มีแบบปลายทางเนาะต้องขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไม้กันต่อเลยดีกว่าเนาะว่ารายละเอียดวันนี้มีอะไรมาแบ่งทุกคนกันบ้างนะคะ อย่างต้นนี้ก็เป็นไม้ฟอร์มแบบ ฟอร์มสวยนะ เป็นไม้ขาวเขียว อันเนี้ยเหมาะเอาไปตั้งแม่แล้วก็เอาไปแบบ ทำเป็นไม้เมล็ดต่อนะ เพราะว่าไม้ขาวบริสุทธิ์แบบเนี้ยสวยหายากแล้วแถมเป็นแบบฟอร์มพุ่มเลยนะ พุ่มใบดกเลยต้นนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นแรกก่อนนะคะ ต้นแรกจะเป็นไม้แบบ ไม้ม่วงชมพูนะคะ เป็นไม้ม่วงชมพูด่างแบบนี้นะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางไซส์5นิ้วนะคะ ต้นนี้ขอที่390นะคะ390 อันนี้ใบใหม่ล่าสุดคือต้นนี้ คือใบนี้นะคะ สวยมาก เป็นด่างลายสลับตัดขอบม่วงมาแล้วนะคะ เส้นกระดูกวิ่งม่วงมาเลย ต้นนี้สวยนะคะ สีเริ่มแบบ เริ่มเห็นสีแล้วนะ แต่ว่าสีเขายังเข้มได้อีกนะทุกคน อันนี้ไม้เพิ่งจะกระถาง5นิ้วนะ ต้นนี้390นะคะ ต้นนี้390ใครชอบแคปหน้าจอมาได้นะคะ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แคปหน้าจอต้นที่ชอบนะคะ แล้วก็ทักไลน์มานะคะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อจะให้ไว้ที่มุมคลิปแล้วก็ใต้คลิปนะ อ่ะให้ดูดีเทลต้นนี้สวยมากดูนะคะ ด่างแบบตัดขอบม่วงมาเลยนะคะ ม่วงมาเลยนะ แล้วเส้นกระดูกนี่ชัดมากสำหรับต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะต้นนี้390ใครชอบแคปหน้าจอได้เลย ไปต่อนะคะ มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นไม้หน่อนะ ต้นนี้เป็นไม้ที่แยกหน่อมานะคะ แยกหน่อมาจากแม่นี้ เดี๋ยวให้ดูภาพต้นแม่ก่อนนะคะ แยกหน่อมาจากแม่นี้ นะคะ ต้นนี้เป็นไม้สีนะคะ เป็นไม้แดงส้มนะคะ เป็นไม้ส้มแดงนะ อันนี้คือเป็นต้นหน่อ เป็นใบหน่อเขา1 2 3ที่เป็นใบหน่อนะ แล้วก็อันนี้เขาจะเริ่มสร้างฟอร์มใหม่นะคะเป็นใบที่แยกหน่อออกมาแล้ว เขาเริ่มสร้างฟอร์มใหม่ เห็นไหมคะว่าใบเขาเริ่มแบบกระชับและ เริ่มกระชับ เริ่ม compact แล้วก็ใบเริ่มกว้างกว้างกลมมาแล้วนะคะนี่ ทรงเป็นแบบนี้นะคะให้ทุกคนลองตัดภาพตัดใบหน่อเขาออกไปนะคะเขาก็จะเห็น3ใบนี้เห็นไหมสวยไหม อันนี้ขอที่450นะคะ450อยู่ในกระถางไซส์6นิ้ว6นิ้วนะคะ สวยมาก ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อมานะ นี่ใบกลมมาเลยนะคะอ้วนกลมมาเลยนะคะต้นนี้สวย ไม้มีสีนะนี่นะคะไม้มีสีนะ เป็นไม้แดงส้มนะคะต้นนี้เป็นไม้แดงส้มอยู่ในกระถางไซส์6นิ้วแยกหน่อมามีอยู่หน่อเดียวนะตอนนี้นะคะ มีอยู่หน่อเดียวใครชอบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ อ่ะนี่ ใบใหม่ออกมากลมมากทุกคนเนี่ย1 2 3นี่นะคะอันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะอันนี้คือใบหน่อเขาจะโยกเยกนิดนึงแต่จะให้ดูสีเขาก่อนนะคะ อันนี้คือขนาดแบบ แดดฝนขนาดนี้นะดูสีนะคะ ดูสีนะคะอันนี้คือสีจากการแยกหน่อมาอันนี้คือใบหน่อเขาใบที่มาจากหน่อนะคะติดหน่อมา3ใบนี้ แต่3ใบนี้คือใบใหม่ที่เขาเริ่มสร้างฟอร์มนะคะ สวยมากๆนะคะใครชอบแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับต้นนี้ มีอยู่หน่อเดียวนะคะมีอยู่หน่อเดียวแม่เขาสวยมาก มาดูต้นนี้บ้างนะคะนี่ต้นนี้เป็นไม้ม่วงนะคะไม้ม่วงดำนะคะม่วงดำแบบโดยแท้ทรูใบกด อ้วนนะคะใบอ้วนๆสะโพกกลมเลยต้นนี้นะคะอยู่ในกระถางไซส์ 5.5 นิ้วนะต้นนี้ อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดเปิดด่างมาแล้วนะคะเส้นวิ่งดำม่วงมาเลย นะคะเส้นวิ่งดำม่วงมาเลย ต้นนี้ขอที่450นะคะเป็นไม้ม่วงดำนะคะไม้ม่วงดำดูสีทุกคน อันนี้เพิ่งจะกระถาง 5.5 นิ้วนะสีเขาจะเข้าได้อีก เขาจะเข้าได้อีกลึกได้อีก ดำม่วงได้อีกนะ สวยมากต้นนี้นะคะอยากให้เก็บนะดูสี สีเขาจะประมาณนี้ แดดมันร่มเนาะวันนี้นะคะไม่ค่อยมีแสง อ่ะให้ทุกคนดูนะคะให้ทุกคนดูนะคะต้นนี้450เป็นไม้ม่วงดำนะคะ อ่ะบอกให้ดูก่อน detail จะเป็นแบบนี้นะคะ detail ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะเป็นไม้เมล็ด มีอยู่ต้นเดียวนะคะมีอยู่ต้นเดียวด้วยดูสี นะคะ ไม้ยังไม่ระเบิดฟอร์มสุดนะทุกคนยังไปได้อีกยาวเลยนะต้นนี้เพราะว่าเขาอยู่แค่กระถาง5นิ้วนะคะแล้วฟอร์มขึ้นสวยแล้ว เริ่มสวยแล้วแต่ยังระเบิดไม่สุดนะแต่เรื่องสีให้ดูนะคะ detail เรื่องสีให้ดูนะคะนี่ ต้นนี้สวยนะคะแนะนำอยากให้เก็บนะต้นนี้เชียร์เลย สวยมากนะคะอ่ะใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ ใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยต้นนี้เป็นไม้เมล็ดเป็นไม้ดำม่วงนะคะ โอเคไปต่อนะคะ มาดูไม้ขาวต้นนี้ ไม้ขาวต้นนี้นะคะอันนี้เป็นแบบ ให้ดูดีเทลก่อนนะ คือคอมแพคแล้วก็เป็นฟอร์มแบบฟอร์มกอเลยนะตัวเนี้ยใบดกนะคะเป็นไม้ขาวเขียวนะคะใครที่อยากจะเอาเก็บไปตั้งแม่นะคะต้นนี้เหมาะมากเลยเพราะใบเขาดกมาก ลายดีด้วยนะคะต้นนี้สวย อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดด่างแบบสเตียมากนะคะดูความขาว เป็นไม้ที่ขาวบริสุทธิ์จริงๆต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถางไซส์5นิ้วดูความดกของใบ ขึ้นมาเป็นพุ่มเลยนะแต่มีต้นเดียวนะแต่มันลักษณะแตกใบออกเป็นกอๆเลยต้นนี้สวยดูก้านส้มมาเลยนะคะทุกคน อันนี้ถ้าเป็นไม้ขาวก้านส้มเนี่ยน่าเก็บนะเพราะว่าเวลาเราเอาไปบิดเข้าสี สีแดงสีม่วงอ่ะคือแบบด้วยความที่ก้านเขาตั้งส้มมาแล้วนะคะทุกคนส้มแดงมาแล้วนะคะ แล้วการเข้าสีมันก็จะแบบ จินตนาการเอานะคะทุกคนต้นนี้สวยมากนะคะมีอยู่ต้นเดียวเป็นไม้เมล็ดนะคะเป็นไม้ขาว เป็นไม้ขาวเขียวเป็นไม้เมล็ดดูนะคะสวยมากต้นนี้อยู่ในกระถางไซส์ 5.5 นิ้วแต่แบบฟอร์มใบนะดู ดกมากอันนี้ได้ความดกของใบแล้วก็ความกระชับคอมแพคของเขานะคะฟอร์มแบบนี้สวยน่าเก็บน่าเลี้ยงน่าเอาไปตั้งแม่มากๆนะคะมีอยู่ต้น ใบไม่เสียเลยนะคะต้นนี้ใบไม่เสียเลยสักใบนะคะแบบ โอ้โห แข็งแรงมากจริงๆนะคะต้นนี้ขอที่390นะคะสำหรับไม้ขาวต้นนี้ขอที่390นะคะ สวยมากแต่แบบ อันนี้ใบเขาแข็งแรงทุกคนดูใบเขาไม่เสียเลย อ่ะใครชอบนะคะ390แคปหน้าจอมาเลยนะคะ ค่าส่งแบบเหมาๆนะคะพี่ๆจะรับ5ต้น10ต้นก็80บาทเหมือนเดิมนะคะ รับเยอะๆนะคะจะได้คุ้มค่าส่งเนาะเมื่อกี้เราดูไม้ขาวไปแล้วนะคะอ่ะเรามาดูไม้เหลืองกันบ้างนะคะไม้เหลืองต้นนี้อยู่ในกระถางไซส์6นิ้วนะคะอยู่ในกระถางไซส์6นิ้วเป็นไม้เหลืองด่างลายสเตียนะคะด่างลายสเตียนะคะนี่ลายจะประมาณนี้ นะคะสำหรับต้นนี้นะคะแบ่งที่400บาทนะคะใครชอบแคปหน้าจอมานะคะต้นนี้แบ่งที่400บาทสำหรับไม้เหลืองต้นนี้นะคะ นี่ อยู่ในกระถางไซส์6นิ้วนะ อันนี้ด่างสวยนะทุกคนเป็นด่างลายสเตียสวยมาก อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะคะ นี่ใบใหม่ล่าสุด ประมาณนี้ใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะตัวนี้ขอที่400บาทเป็นไม้เหลืองนะคะ มีอยู่1ต้นเหมือนกันเป็นไม้เมล็ดนะคะ โอเค มาก่อนจะไปดูไม้4ต้น 1,000 บาทเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นไม้แบบ ไม้ด่างลายสเตียเหมือนกันนะคะอันนี้เดี๋ยวแบ่งให้ อันนี้เดี๋ยวแบ่งให้อยู่ในกระถางไซส์6นิ้วนะคะ ใครรับต้นนี้เอาไปที่199 บาทนะคะอยู่ในกระถางไซส์6นิ้วใครรับต้นนี้เอาไปที่199 บาทนะคะเป็นไม้เมล็ด ใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะด่วนๆมีอยู่แค่อย่างละต้นนะคะ ด่วนๆมีอยู่แค่อย่างละต้นนะ199 บาทใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ อ่ะ มาค่ะต้นที่2นะคะ199 บาทอยู่ในกระถางไซส์6นิ้วนะคะ199 บาทอยู่ในกระถางไซส์6นิ้วนะคะสำหรับมือใหม่ท่านไหนที่ชอบอยากจะเอาไปเลี้ยงนะคะต้นนี้เป็นไม้สีนะ เป็นไม้สีนะม่วงชมพูนะคะเป็นไม้สีมีตำหนินิดหน่อยตรงนี้นะคะใบเขาโดนแดดนะคะใบโดนแดดแห้งไปก็เลยตัดออกให้นะคะต้นนี้199 บาทเหมือนกันนะคะใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ199 บาท detail ประมาณนี้นะคะเส้นกระดูกเป็นสีออก วิ่งแบบส้มๆแดงๆมาแล้วนะคะส้มๆแดงๆมาแล้วด่างเป็นแบบนี้นะคะด่างเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ต้นนี้สวยนะคะต้นนี้สวย199 บาทใครชอบแคปหน้าจอมานะคะมา ต้นที่3นะคะสำหรับต้น199 บาทอันนี้ฟูฟ่องมาเลยนะคะชมพูฟูฟ่องมาเลยอันนี้เป็นใบที่เป็นกระถางไซส์6นิ้วนะคะเป็นแบบไม้ที่ใบออกทรงพุ่มนะคะใบออกทรงพุ่มใบค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะสำหรับต้นนี้เป็นไม้ด่างมิ้นชมพูนะคะเป็นไม้ด่างมิ้นชมพูนะคะหน้าหนาวเขาจะให้แบบมิ้นชมพูออร่ามากๆสำหรับต้นนี้นะคะ199 บาทเหมือนกันนะคะต้นนี้199 บาทเป็นไม้เมล็ดนะคะ วันนี้มีมาแบ่งไม่เยอะนะคะทุกคนมีมาแบ่งไม่เยอะมาแบ่งราคาเบาๆเลยนะคะอ่ะใครชอบต้นนี้แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะมีอย่างละต้นนะคะมันเป็นไม้เมล็ด นะคะเป็นไม้เมล็ดอ่ะต้นต่อไปนะคะต้นต่อไป199 บาทนะดู detail นะคะต้นนี้แบบเป็นทรงพุ่ม นะคะรับไปไม่ตุยนะคะแน่นอนนะคะรับไปไม่ตุยแน่นอนเพราะว่าไม้ขึ้นฟอร์มเป็นไม้ใหญ่แล้วนะคะ เลี้ยงไว้ตาม ระเบียงใต้ต้นไม้ที่มีแสงมีแดดลำไรบ้าง มีแสงมีร่มบ้างอย่างนี้ก็ได้นะคะอย่างเงี้ยเลี้ยงง่ายนะคะ ไปต้นต่อไปนะคะ มาอีกต้นหนึ่งนะคะ199 บาทอีกหนึ่งต้นที่อยากจะแบ่งให้นะคะอันนี้ลายสวยมากนะคะทุกคนเป็นไม้สีนะคะเป็นไม้สีด่างออกชมพูละเลื่อละเลื่อนะนี่ด่างออกชมพูละเลื่อละเลื่อแบบนี้นะคะทรงใบเขาจะดูใครที่ชอบเก็บไม้แปลกนะคะทรงใบเขาจะเป็นทรงแบบ น้ำพุนะคะเป็นใบตกนะคะเป็นทรงแบบน้ำพุน้ำตกแบบนี้นะคะสวยต้นนี้นะคะ199 บาทถ้าใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะอยู่ในกระถางไซส์6นิ้วเป็นไม้ต้นโตแล้วนะคะอันนี้ เป็นไม้ต้นโตแล้วนะคะนี่ ทรงใบเป็นแบบใบตกแบบนี้นะคะคล้ายๆเขาแกะนะคะแต่ใบไม่บิดนะ ทรงใบจะเป็นใบตกเหมือนน้ำพุเลยนะคะสวยมีเอกลักษณ์นะต้นนี้199 บาทถ้าใครชอบนะคะแคปหน้าจอมาได้เลยไม้เริ่มโตแล้วนะคะไม้เริ่มโตแล้ว นะคะต้นนี้ดีเทลดีนะดูลาย หน้าหนาวนี้ให้สีที่สวยมากเลยนะ ลองดูนะคะเผื่อใครอยากจะเก็บไม้ราคาเบาๆไปเลี้ยงนะคะแล้วก็ อีกไม่กี่เดือนก็จะถึงช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วเป็นช่วงที่ไม้กำลัง ไม้จะให้สีที่สวยนะคะช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วก็แดดฝนนะคะก็ทำให้ไม้สีเขา drop ไปนะคะ ราคาเขาก็จะ เบานะคะช่วงนี้สามารถเก็บได้นะแต่ถ้าช่วงแบบปลายฝนต้นหนาวแล้วราคาเขาก็จะดีดไปอีกนะคะใครเก็บได้ช่วงนี้รีบเก็บเลยนะคะ นี่199 บาทสำหรับต้นนี้ต้นสุดท้ายของชุด199 บาทแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปชุด4ต้น 1,000 บาทแล้วนะคะ ไปต่อนะคะไปต่อ มาค่ะมาดูชุด4ต้นพันต้นที่1ก่อน4ต้น 1,000 บาทนะคะชุด4ต้น 1,000 บาทอ่ะต้นที่1ของชุดที่1นี่เลยนะคะอันนี้เป็นไม้ม่วงแดงนะ ต้นนี้เป็นไม้ม่วงแดงนะคะนี่สำหรับต้นนี้ใครที่ มองหาอยู่นะให้ดูนะคะอันนี้คือแบบสีจี๊ดมาตั้งแต่กระถาง3นิ้วเลยนะต้นนี้อยู่ในกระถาง3นิ้วนะคะรากเดินดีแล้วทุกคนเห็นไหม รากเดินดีแล้วแข็งแรงแต่ให้ดูสีนะคะต้นที่1ปกติเฉพาะต้นนี้ต้นเดียวก็ขาย390 400แล้วนะคะอ่ะต้นที่1ต้นนี้ นะคะ ชุด 4,000 ชุด4ต้น 1,000 บาทนะคะต้นที่2ต้นที่2ต้นนี้นะคะ นี่ ด่างแบบนี้นะคะด่างลายสเตียเป็นไม้สีนะ ด่างลายหินอ่อนนะคะต้นนี้เป็นไม้สีอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะต้นนี้อ่ะต้นที่2ต้นที่2นะคะ นี่ ต้นที่2 4ต้น 1,000 บาทนะคะมาต้นที่3ต้นนี้มีตำหนินิดนึงนะคะตรงขอบใบเนาะเขาโดนน้ำฝนนะคะแล้วก็โดนแดดจัดๆไปนะคะแต่ใบใหม่ล่าสุดนะคะใบใหม่แล้วก็ใบใหม่ล่าสุดขึ้นมาแล้วนะคะฟอร์มแบบหูชิดกระชับมาแบบนี้เลยนะคะสะโพกกลมหูชิดมาอย่างนี้เลยแล้วด่างลายสเตียแบบนี้เลยนะคะอันนี้หินอ่อนเลยนะคะ อันนี้หินอ่อนเลยดู ใบจะเป็นแบบนี้ทุกใบเลยนะเห็นไหมทุกคนเนี่ย นี่นะคะใบแบบสะโพกนี่กลมบิ๊กเลยนะดู อ่ะต้นที่3สำหรับชุด4ต้น 1,000 บาทนะคะต้นที่3เนาะ ต้นที่3นะคะ แล้วก็มาต้นที่4ต้นนี้อยู่ในกระถางไซส์ อันนี้ด่างสวยมากนะด่างฉลับเป็นด่างลายพรางนะคะไซส์6นิ้วนะคะ อันนี้นี่ใบใหม่ล่าสุดเปิดมาแล้วอันนี้เป็นไม้ม่วงแดงนะคะด่างลายฉลับนะ ก้านนี้แบบม่วงมาเลยน้ำตาลม่วงมาเลยนะคะ4ต้นนะคะ4ต้นนี้ 1,000 บาทมาใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ4ต้นนี้นะคะ 1,000 บาทใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะอันนี้คุ้มมากนะคะอันนี้คุ้มมากนะคะเฉพาะปกติที่ขายก็ต้นละ350แล้วนะคะ350 400แล้วแต่ลายแล้วแต่หน้านะแต่วันนี้คือมาจับมัดรวมให้นะคะต้นนี้นี่คือคุ้มมากเป็นไม้ม่วงแดงนะทุกคนดูสีก่อนนะคะอันนี้คือเขาด่างลึกมากเลยนะสีม่วงแบบลึกๆเลยม่วงๆแดงๆนะต้นนี้นะคะเป็นไม้เมล็ดทุกต้นนะคะ ชุดที่1 4ต้น 1,000 บาทนะคะใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะวันนี้จะมาแบ่งแค่2ชุดเท่านั้นนะคะใครไวใครได้นะวันนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะไปต่อชุดที่2เลยใครชอบแคปหน้าจอไว้นะคะชุดที่1 4ต้น 1,000 บาทนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดที่2ต่อนะคะมาดูชุดที่2ต้นนี้นะคะเป็นไม้เมล็ดเหมือนกันอันนี้คือ ให้ดูนะคะเป็นไม้ม่วงแดงนะทุกคน อยู่ในกระถางไซส์3นิ้วนะต้นนี้ใบใหม่นะคะใบใหม่เขาโดนน้ำฝนไปนะคะช้ำน้ำไปนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวพี่ๆเอาไปฟอร์มใหม่นะคะเห็นรากเขาไหมคะอันนี้รากเดินดีรากแข็งแรงแล้วนะคะอ่ะสีเป็นแบบนี้นะคะสำหรับต้นนี้สวยมากเป็นไม้เมล็ดนะคะเป็นไม้ม่วงแดงนะคะ สีแบบนี้เลยทุกคนจี๊ดๆมาแต่เด็กเลยนะ สีจี๊ดๆมาแต่เด็กเลยนะคะอันนี้ต้นที่1ของ ชุด4ต้น 1,000 บาทชุดที่2นะคะนี่ สวยมากใครชอบเล็งไว้เลยนะสำหรับต้นนี้อ่ะ ชุดที่1ต้นที่1ชุดที่2ต้นที่1นะคะอ่ะต้นที่1ไปต้นที่2นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ม่วงเหมือนกัน พื้นใบดำนะคะพื้นใบน้ำตาลดำนะเป็นไม้ม่วงต้นนี้ด่างสวยอยู่ในกระถางไซส์5นิ้วนะคะอยู่ในกระถางไซส์5นิ้วนี่นะคะฟอร์มประมาณนี้ ฟอร์มประมาณนี้นะคะต้นนี้ ใบใหม่ล่าสุดเปิดด่างมาแล้วนะรอสีเข้าอย่างเดียวอันนี้เป็นไม้กระถางไซส์5นิ้วนะคะฟอร์มยังไม่สุดนะ ยังไปได้อีกเยอะแยะเลยนะคะฟอร์มยังไม่สุดอันนี้ต้นที่2นะคะ ชุดที่2ต้นที่2นะ4ต้น 1,000 บาทมา ต้นที่3ของชุดที่2นะคะอันนี้เป็นไม้สีนะคะออกชมพูออร่านะต้นนี้ออกชมพูออร่านะนี่ใบใหม่ล่าสุดหูรัดมาเลยทุกคน ใบใหม่ล่าสุดหูรัดมาเลยดู สะโพกนี่มนมาเลยนะ ใบกว้างแน่นอนนะต้นนี้นะคะ ใบกว้างแน่นอนสีแบบนี้นะคะ ต้นที่3เดี๋ยวให้ดู detail กันใกล้ๆกัน นะคะแต่ใบใหม่ล่าสุดนี่เปิดมาอย่างสวยเลยอะ แล้วแบบหูรัดมาอย่างนี้นะคะทรงใบแบบนี้นะคะ ติดตามได้เลยนะคะทุกคนใบเขาจะกว้างออกเรื่อยๆนะคะแล้วก็สะโพกมนแบบนี้เป็นไม้ที่สวยนะ ไม้หูรัดๆแบบนี้นะคะแล้วใบใหม่ล่าสุดด่างมากสวยมาก อยู่ในกระถางไซส์ 5.5 นิ้วเหมือนกันนะคะ ไซส์ 5.5 นิ้วเหมือนกันอันนี้จะเป็นชมพูออร่านะคะแต่ว่าเขาผสมไม้แดงด้วยนะอันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะก็เอาไปลุ้นเอานะคะว่าโตมาเขาจะไปในได้ถึงขนาดไหนนะคะนี่ ต้นที่3นะคะมาดูต้นที่4นะคะชุดนี้ได้ครบหน้าไม้เลยนะ ชุดนี้ได้ครบหน้าไม้เลยนะต้นนี้มีตำหนินิดหน่อยตรงนี้นะคะโดนน้ำฝนกระแทกใบไปนะคะแล้วก็พอน้ำฝนเสร็จปุ๊บก็เจอแดดจัดๆเลยนะคะช่วงนี้อากาศค่อนข้างเหวี่ยงเนาะ ก็จะทำให้ไม้แบบ มีตำหนินิดๆหน่อยๆนะคะก็พยายามดูแลกันเอาต้นนี้จะเป็นไม้แบบ ด่างลายฉลับ นะคะ ต้นที่4นะคะของชุด ที่2นะคะนี่เป็นไม้ด่างลายฉลับเป็นไม้ขาวหรือเปล่าขาวเหลืองนี่แหละนะคะไม่แน่ใจเนาะอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะทุกคนเป็นไม้เมล็ดเอาไปลุ้นเอา4ต้น 1,000 บาทชุดที่2นะคะชุดนี้ใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลย นะคะ4ต้น 1,000 บาทถ้าใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะแบ่งให้2ชุดนะวันนี้ มีให้2ชุดนะคะถ้าใครชอบนะคะก็เก็บไปได้เลยนะคะมีไม่เยอะนะคะใครไวใครได้นะคะ ช่วงนี้นะคะราคาเขาก็จะแบบน่ารัก น่ารักนะคะสำหรับโชคเก้าชั้นเพราะว่าเป็นช่วงหน้าร้อนหน้าฝนนะคะร้อนฝนเนาะ เดี๋ยวพออีกสักประมาณ ปลายเดือน ปลายฝนต้นหนาวนะคะอีกสักประมาณ2เดือนเนาะ2เดือนก็จะ ไม้เขาก็จะเริ่มเข้าสีนะคะราคาเขาก็จะเริ่มขึ้นนะคะถ้าใครเก็บได้ช่วงนี้รีบเก็บเลยนะคะราคาน่ารักมากๆนะคะสำหรับโชคเก้าชั้นนะคะ นี่ต้นนี้คุ้มมาก ต้นนี้แนะนำนะคะคุ้มมากดูสีจี๊ดตั้งแต่เด็กเลยนะคะสีต้น 1,000 บาทน่าเก็บมากๆนะคะสำหรับชุดที่2นะคะวันนี้มีมาแบ่งให้2ชุดนะใครชอบชุดไหนแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะนี่ โอเคนะคะสำหรับชุดนี้ใครชอบแคปหน้าจอมานะ มาทุกคนเดี๋ยวให้ดูต้นนี้นะคะต้นนี้เป็น ไม้ม่วงแดงอีกหนึ่งต้นที่อยู่ในกระถางไซส์4นิ้วนะคะซึ่งเขาจะต้นใหญ่กว่า2ต้นเมื่อกี้นะคะ2ต้นเมื่อกี้เขาจะอยู่ในไซส์3นิ้วนะคะเทียบไซส์ก็จะประมาณนี้นะคะเทียบไซส์ก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่ อ่ะ ต้นนี้นะคะมาแบ่งแบบเดี่ยวๆเลยนะคะต้นนี้มาแบ่งแบบเดี่ยวๆเลยนะคะอยู่ในกระถางไซส์4นิ้วพี่ๆเอาไปเปลี่ยนเป็น6นิ้วได้เลยนะต้นนี้นะคะนี่รากเดินแข็งแรงแล้วนะคะรากแบบรากเยอะมาก นะคะแล้วสีเป็นแบบนี้นะคะเป็นไม้ม่วงแดงด่างแบบนี้เลยด่างแบบลึกๆสวยๆทุกใบเลยนะ นี่ขนาดแบบช่วงอากาศร้อนฝนเหวี่ยงขนาดนี้นะคะสียังให้ขนาดนี้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะจะขนาดไหนนะคะเรื่องสีเนาะ อันนี้เอามาให้เก็บต้นนี้แบ่งที่450ต้นนี้แบ่งที่450ถ้าใครชอบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ กระถาง4นิ้วนะคะ450สำหรับไม้สีต้นนี้นะคะจี๊ดจี๊ดเลยอยู่ในกระถางไซส์4นิ้วรับไปเอาไปอัพเป็น6นิ้วได้เลยนะคะ รับไปเอาไปอัพเป็น6นิ้วได้เลยนะคะช่วงนี้ไม้ราคาน่ารักมากๆนะคะช่วงหน้าฝนแต่ถ้า เข้า ช่วงต้นหนาวเมื่อไหร่นะคะไม้จะราคาดีนะคะถ้าเก็บได้ช่วงนี้พี่ๆรีบเก็บเลยนะคะเก็บได้ช่วงนี้รีบๆเก็บเลยนะคะไปเลี้ยงอีกสักพักหนึ่งเข้าไปฝนต้นหนาวไม้จะสวยมากนะคะต้นนี้450นะคะ แล้วก็อ่ะใครชอบแคปหน้าจอได้เลยถ้าต้องการ1ต้นนะคะแต่ถ้า ใครที่แบบ อยากได้แบบนี้นะคะอยากได้แบบนี้นะคะ ต้นนี้คือพาร่ำรวยนะคะต้นนี้คือพาร่ำรวยนะคะพ่อพาร่ำรวยแม่พาร่ำรวยนะเป็นพาร่ำรวยถือฝักนะคะเป็น พาแท้ๆนะคะเป็นลูกพาร่ำรวย นะคะเป็นลูกพาร่ำรวยเลยต้นนี้แล้วใบใหม่ล่าสุดด่างมาแบบนี้ ใบใหม่ล่าสุดด่างมาแบบนี้ทุกคนมันว้าวมากๆเลยนะแล้วปลายใบเริ่มเข้าแดงแล้วนะ ปลายใบเริ่มเข้าแดงแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะเคยแบ่งไปแล้วแหละนะคะแล้วก็มีพี่ๆหลายๆท่านทักเข้ามาเยอะมากๆเลย นะคะแล้วก็แบบตอนนั้นยังมีอยู่ใบตรงนี้3ใบ3ใบล่างนะคะแต่ตอนนี้มีใบใหม่ล่าสุดโผล่มาแล้ว นะคะใบกลางเรียบร้อยนะคะรอใบแบบสีเข้านะคะต้นนี้ 3,500 เหมือนเดิมนะคะ 3,500 เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสวยขึ้นเยอะเลยนะคะตอนนี้เพิ่มเติมคือสวยขึ้นเยอะเลยนะคะเพิ่มเติมคือสวยขึ้นเยอะเลยใครอยากได้นะคะตัวนี้ 3,500 พาร่ำรวยด่างสวยมาก นี่นะคะไม้หน้าฝนเขาก็จะแบบ สีก็จะประมาณนี้นะคะแต่รับรองเลยว่าช่วง หน้าหนาวนะคะอากาศดีๆนะคะบอกเลยว่าสีสันเขาจะจี๊ดจ๊าดมากกว่านี้โดยเฉพาะใบใหม่ที่เปิดมานะคะเห็นความด่างไหมทุกคนตรงช่วงนี้เขาจะแดงนะ เป็นไม้แบบ แดงที่แบบสวยมากๆต้นนี้ดำแดงที่สวยมากๆพาร่ำรวย 3,500 นะคะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบ นะคะแคปหน้าจอมาได้เลยสำหรับต้นนี้แล้วก็ อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ให้อย่างนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจจริงๆนะคะสนใจจริงๆสำหรับต้นนี้ 3,500 เบาให้ต้นนี้ไปด้วย ให้ต้นนี้ไปด้วยเลย2ต้นนี้ 3,500 เป็นไม้ต้นนี้เป็นไม้ม่วงแดงนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ม่วงแดงนะ เป็นไม้ม่วงแดงแล้วก็ต้นนี้เป็นไม้ดำแดงที่สวยมากๆอันนี้มีชื่อแล้วด้วยพาร่ำรวยนะคะ2ต้นนี้ถ้าใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ 3,500 บาท เฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ 3,500 บาทถ้าใครอยากได้แคปหน้าจอมาได้เลย อ่ะให้ดูดีเทลใกล้ๆ สีสันเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แดงนี่คือแดงเลยนะคะพาร่ำรวย ไม้มีชื่อนะคะพี่ๆหลายท่านน่าจะรู้จักเนาะพาร่ำรวยนะคะ นี่ใบใหม่ล่าสุดเปิดด่างมาอย่างนี้ปลายใบเริ่มเข้าสีแล้วนะคะตัวนี้ถ้าใครรับเบาขอเลี้ยงให้ใบใหม่เขาแก่ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยส่งให้นะคะเดี๋ยวถ้าเราแพ็ค ในขณะที่ใบเขายังแบบว่ายังเป็นใบอ่อนอยู่แล้วเขาจะช็อตได้นะคะใบเขาจะแบบช้ำได้ง่ายๆนะคะเดี๋ยวเบาจะเซฟไม้ ให้นะคะเลี้ยงไว้ให้ก่อนแล้วก็พอใบเขาเริ่มเข้าสีแก่แล้วเดี๋ยวจะส่งให้นะคะสำหรับต้นนี้ อ่ะใครชอบนะคะ2ต้นนี้อ่ะให้เลย 3,500 บาท2ต้นนี้อ่ะ แคปหน้าจอมานะคะ สุดท้ายท้ายสุดของ EP นี้แล้วนะคะ สุดท้ายท้ายสุดของ EP นี้แล้วมีแค่นี้แล้วนะคะ ยังเหลือต้นนี้อีกต้นหนึ่งทุกคน เป็นไม้ที่รอเจ้าของโดยแท้ทรูต้นนี้ เป็นไม้ที่รอเจ้าของโดยแท้ทรูเขาสวยมากนะอยู่ในกระถางไซส์8นิ้วอ่ะต้นเนี้ย ด่างอย่างนี้ ด่างอย่างนี้แล้วใบดกๆอย่างนี้ นะคะ นี่เริ่มเข้าสีแล้วนะคะเริ่มเข้าสีแล้วดูใบใหม่ล่าสุดมา อันนี้ก็ใบจะขึ้นมาอีกแล้วนะคะด่างมาเลย ตัวนี้ขอที่500 บาทนะคะอยู่ในกระถางไซส์8นิ้ว ใหญ่แล้วนะคะเอาไปตั้งไว้สวยๆเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะสำหรับต้นนี้นะคะพี่ๆเอาไปตั้งสวยๆได้เลยนะคะ ต้นนี้ขอที่500 บาทต้นนี้เป็นไม้ที่รอเจ้าของนะคะใครที่เห็นแววความสวยของน้องรับไปได้เลยนะต้นนี้ดูสิ ล้นจอเลยอะ ล้นจอเลยนะคะ500 บาท ด่างแบบนี้นะคะ อ่ะ ต้นนี้ให้ดูเผื่อพี่ๆท่านไหนผ่านมาแล้วเจอแล้วเห็นความสวยอยากเอาไปเลี้ยงนะคะ500 บาทในกระถางไซส์8นิ้วนะ500 บาทในกระถางไซส์8นิ้วเลยนะคะ อ่ะใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ อ่ะต้นสุดท้ายแล้ว <laughs> ต้นสุดท้ายแล้วอ่ะนี่ต้นนี้นะคะใบแบบใบสวยมากเลยนะต้นนี้ ใครชอบ500 บาทไป อันนี้แบบ พลาดแหละจริงๆต้นนี้เคยเปิดขายที่900นะแต่ กับต่างจังหวัดไป4 วันแล้วบางเขาเลี้ยงไว้ที่ข้างกำแพงนะคะตากแดดไว้ แดดร้อยเลยนะคะ ช่วง 11 โมงนี้คือเจอแดดร้อยเลย4 วันเต็มๆนะคะใบเขาก็เลยหงิกไป2 ใบนะคะมีตำหนิ2 ใบนะต้นนี้เป็นไม้สีส้มอิฐ เป็นไม้สีส้มอิฐแบบนี้นะคะสวยนะ ส้มอิฐแบบนี้แต่ว่าทรงใบเขาดี นะคะทรงใบเขาแบบชั้นใบเขาดีนะดู อ่ะต้นนี้ถ้าใครชอบให้ที่450ไป ถ้าใครชอบให้ที่450ราคาจาก900นะคะ ต้นนี้ราคาจาก900นะคะ ใครชอบให้ไปที่450มา อยู่ในกระถางไซส์6 นิ้วนะอันนี้เป็นฟอร์มแบบนี้นะสวยมาก เป็นไม้สีส้มอิฐนะไม้สีแปลกนะหายากนะคะ ใครชอบรับไปเลย ต้นสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะถ้าใครชอบก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะสำหรับต้นนี้สวยๆเลยนะดูสิ สวยนะ จริงๆถ้า2ใบนี้ไม่มีตำหนิก็บาก็เปิดราคาเดิมนะคือ900นะคะ เปิดราคาเดิมคือ900จริงๆมันฟอร์มใหม่ได้ ฟอร์มใหม่ได้รอใบใหม่เขาขึ้นมานะคะชั้นใบเขาก็จะเต็มก็แล้วก็ค่อยตัดตรงนี้ออกก็ได้นะคะอันนี้ได้เรื่องของ ชั้นใบที่สวยนะชั้นใบที่สวยแล้วก็สีแปลกด้วยต้นนี้นะคะต้นสุดท้ายของ EP นี้ละนะคะถ้าใครชอบก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ สำหรับ EP นี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ EP หน้านะคะเดี๋ยวจะหาไม้สวยๆมาแบ่งอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ตัวนี้สวยมาก อันนี้เป็นสีแปลกๆนะเขาเป็นสีส้มอิฐอะที่ชอบคือเขาเป็นสีส้มอิฐมันแปลกดี สีไม่เหมือนใคร ดู แล้วแบบใบเขาเป็นแบบเนี้ยจริงๆถ้าใบนี้ไม่เสียเขาจะสวยมากๆเลยสองใบนี้ไม่เสีย องศาของใบจะสวยมากนะคะ ไปแล้วค่ะ